โลโก้ชัดๆหันหน่อย หมุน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 นี่หมุนนี่
ดูดเส้นให้ดูด้วยดิ
ขอเป็นเส้น
ขอดูดเส้นนะดูดเส้น
ความมืดมิดอยู่ตรงนี้ ไม่มีแสงดาวสักดวงไม่เห็นแสงเดือน
สวัสดีครับทุกคน วันนี้พวกเรา ชั้นม .สี่ ทับหกบวกสิบบวกสิบเอ็ด จะพาเพื่อนๆขึ้นไปบนเขาพระบาทบัวกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนี้ เราต้องไปนมัสการพระก่อนครับเพื่อความเป็นสิริมงคล
แสนอ้างว้างหลับตาลืมตาไม่ต่างกันเลยไม่เจอ สักครั้ง เมื่อไรคืนนี้จะเช้า เมื่อไรค่ำคืนเหน็บหนาวจะเป็นเพียงแค่ฝันตอนนี้ข้างในจิตใจมันแสนทรมานจะผ่าน
เอาละครับขณะนี้ก็ได้ผ่านซุ้มประตูแล้วครับกำลังจะขึ้นสู่เขาพระบาทครับ ฮัลโหล
ถ่ายคนหล่อที่สุดในกลุ่มครับ
ไม่จริง อ้าว
ตอนนี้เราก็ผ่านด่านแรกมาได้แล้วนะครับ
คนหล่อต้องพูด
ตอนนี้เราก็เดินผ่านขึ้นเขื่อนมาได้แล้ว
ผ่านขึ้นกันแล้วเดี๋ยวจะไปต่อนะ
ก็เหนื่อยกันนิดนึงเดี๋ยวเราไปต่อ ตอนนี้เรารอเพื่อนแวะเข้าห้องน้ำนิดนึง
อย่าบอกว่ามันหลอน
แก้มเริ่มแล้วนะครับ สวัสดีครับผม ชาร์ปครับธนพลเจริญชรวันนี้ผมก็มากับห้องหกกัน แต่ว่าเดินขึ้นมาเหนื่อยมากครับ เขื่อนนี่อุปสรรคหลักเลย เหนื่อยจริงๆเหนื่อยจริงเลยครับขึ้นเขานี่สุดๆชื่ออะไรครับ
ผมต่อนะครับ ผมรู้สึกสีวงชัยครับหกครับ
ผมนะครับสอนสรณสวนปรีชาครับ
แค่อยากขอใครสัก
นี่ครับ ก็
ดีครับ
คุณโยนเจริญยศครับสี่ทับสิบวันนี้ก็
ชพัฒน์สี่ทับหกครับ
มากับห้องหกครับ ว่า เพื่อนเก่านะฮะก็ ไม่แบ่งพรรคแบ่งพวกอยู่แล้วพวกเราใช่ไหม
เราหนึ่งเดียวฮะ
นี่ครับเอ้ยลุยต่อ
ไม่เคยเห็นสักครั้งข้างในดวงใจ มีใครเห็นหรือไม่เจ็บปวดเพียงใด ขอเพียงแค่ใครสักคนได้โปรดนำทางและช่วยให้ฉันได้ หลุดได้พบ เมื่อไรชีวิตจะเช้า เมื่อไรค่ำคืนเหน็บหนาวจะเป็นเพียงแค่
เยี่ยม สรุปหน่อยไหม
โอเคครับทุกคนผ่านมาได้ ทุกคนครับสภาพยังโอเคอยู่โอเคอยู่ยังโอเคอยู่
ไหนโอเคของพีท
ตอนนี้พวกเราก็กำลังเตรียมตัวเดินทางในช่วงต่อไปนะครับ
ช่วงต่อไปเดินเท้า แล้วก็เดินทางป่าด้วยหนักมากค่ะ
ใช่เหนื่อยนิดหน่อยสู้ๆสู้ๆใช่ไหมเอ้ยสู้ๆเดินป่าบอกว่าได้ข่าวบอกว่าทางมืดแต่ว่าพวกเราสามารถไปได้อยู่แล้วใช่ไหม
ตอนนี้ก็เริ่มง่วงแล้วนะครับ
เรียกว่าหญิงถึก
โอเคไปหญิงกันใจแก
รอใครคนนั้น
โอเคนะครับเรากำลังจะไปต่อในส่วนที่สองนะครับ ทุกคนไหวไหมครับ
เปลี่ยนฉันเป็นคนใหม่ ยังคงมีจริงใช่ไหม
ตอนนี้เราก็อยู่บนลานจอดเฮลิคอปเตอร์ของเขา
ใช่แบบหนาวมากนะคะพร้อมด้วยทะเลหมอกอันสวยงามยามเช้า
ขณะนี้เพื่อนของเรากำลังรับประทานอาหารเช้า
อะไรคะ
มาม่ารสต้มยำกุ้ง
คนนั้นที่ฉันนั้นเฝ้ารอ ใครสักคนที่เข้าใจ
ก็จากการที่เราทรหดกันมาเจ็ดชั่วโมงครึ่งทั้งคืนนี่นะครับตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงตอนนี้ก็เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที นี่นะครับก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะกลับบ้านกันสักทีนึงคนต่างเหนื่อยล้าครับคิดถึงที่นอนกันมากเลยไปบ้านดีกว่า
โอเคครับ เนาะกลับบ้านกลับบ้าน
โดยส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้จักเรื่องนี้แบบเออจุดประสงค์โดยถ้าถ้าเด็กวัยรุ่นคือแบบเออเอามาอะไรเงี้ยแต่แต่ถ้าถามเขาจริงๆนะในใจเขาลึกๆจริงๆอ่ะแบบ คนสมัยก่อนอ่ะอย่างอย่างเดินใช่ป่ะทางไม่สบายขนาดนี้ใช่ป่ะเขาก็ต้องเดินจากวัดพวงไปอย่างนี้เหมือนกันอ่ะเออแล้วสมัยนี้ตั้งแต่มีรถขึ้นมามันก็สบายขึ้นมากเลยอ่ะอยากรู้เหมือนกันนะว่าคนสมัยก่อนเขาเดินกันแค่ไหนทางเขาก็ไม่ได้ตัดให้เราเดินสบายขนาดนี้อ่ะ มันก็มันก็ดีเหมือนกันที่แบบการที่เราเหมือนพระทิเบตอ่ะ แสวงบุญกันทีก็เดินอย่างเงี้ย
ก็คือจุดประสงค์ของคนสมัยก่อนก็คือการแสวงบุญ
อืมแสวงบุญ ก็เราก็แบบเหมือนกับว่าวันนี้เราก็แสวงบุญกันอะ
โอเค แสวงบุญ
อะไร
โอ้ยหักแล้ว เปล่าไม่มีอะไร Happy birthday ขอดูหน้าคนเหนื่อยหน่อย ชุ่ม
ไม่ไหวแล้ว มันดีไม่เหนื่อยแล้วสบายมาก
พีท แกหนาวหรือเปล่าเนี่ย พีทแกมองเห็นหน้าเขาว่าหนาวป่ะล่ะ
ไม่หนาวดิ
พีทเป็นไงบ้างพีท ไอพีทเป็นไงบ้างพีท
ถ้าเขามานั่งเนี้ยบังปะ
ไม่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 
อยากลองไหม
เอ้าเฮ้ย
มาม่า
ไม่ทันแล้วแหละอาย
มาม่า
เออไม่เอาค่ะ